แน่นอนบอสด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอเกี่ยวกับรถถัง T66 ที่เขียนเป็นภาษาไทยโดยมีความยาวประมาณ 700 คำเนื้อหายาวอ่านลื่นเป็นธรรมชาติและออกแบบมาให้เหมาะกับการค้นหา SEO Friendly บน YouTube หรือ Google รถถัง T66 เป็นหนึ่งในนวัตกรรมทางการทหารที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรบและความคล่องตัวในสนามรบที่หลากหลาย รถถังรุ่นนี้ได้รับความสนใจจากหลายประเทศทั่วโลกเนื่องจากมีเทคโนโลยีล้ำสมัยและการออกแบบที่ทันสมัยซึ่งตอบโจทย์การใช้งานในภารกิจยุคใหม่ในสถานการณ์ต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยที่ให้ความสนใจในศักยภาพของรถถังรุ่นนี้อย่างมากรถถัง T66 มีต้นกำเนิดจากแนวคิดในการสร้างยานเกราะที่มีประสิทธิภาพสูงด้วยน้ำหนักเบากว่ารุ่นก่อนแต่ยังคงไว้ซึ่งพลังในการโจมตีและป้องกันตัวที่ทรงพลังพร้อมทั้งมีระบบควบคุมดิจิทัลอัจฉริยะที่ช่วยให้ผู้บังคับการสามารถตัดสินใจได้อย่างแม่นยำภายในเสี้ยววินาทีรถถัง T66 ถูกออกแบบมาให้สามารถวิ่งได้ทั้งบนถนนและพื้นที่ทุรกันดารรวมถึงภูมิประเทศที่เป็นภูเขาหรือป่าเขตร้อนที่มีความซับซ้อนโดยไม่สูญเสียความเร็วหรือเสถียรภาพในการเคลื่อนที่ ระบบช่วงล่างและระบบกันสะเทือนของ T66 ถือว่าเป็นหนึ่งในจุดแข็งที่ทำให้รถถังรุ่นนี้สามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงพร้อมรับแรงกระแทกจากพื้นผิวขรุขระได้อย่างมีประสิทธิภาพในส่วนของระบบอาวุธหลัก T66 มาพร้อมปืนใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตรที่ใช้กระสุนเจาะเกราะพลังสูงสามารถทำลายเป้าหมายในระยะไกลได้อย่างแม่นยำไม่ว่าจะเป็นรถถังศัตรูหรือโครงสร้างป้องกัน อีกทั้งยังมีปืนกลร่วมขนาด 7.62 มิลลิเมตรและระบบยิงจรวดแบบควบคุมระยะไกลที่สามารถโจมตีเป้าหมายทางอากาศและภาคพื้นดินได้พร้อมกันทำให้ T66 กลายเป็นอาวุธที่มีความยืดหยุ่นสูงและครอบคลุมทุกสถานการณ์ในสนามรบที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การออกแบบตัวถังของ T66 เน้นการลดน้ำหนักโดยใช้วัสดุคอมโพสิตและเหล็กกล้าเกรดพิเศษที่สามารถต้านทานแรงระเบิดและกระสุนเจาะเกราะได้ดีเยี่ยมขณะเดียวกันก็ช่วยลดแรงสะเทือนภายในรถและเพิ่มความสบายให้กับลูกเรือภายใน ห้องควบคุมของรถถังมีระบบกล้องอินฟราเรดกล้องความร้อนและจอภาพแบบสัมผัสที่สามารถควบคุมทุกฟังก์ชันของรถถังผ่านระบบคอมพิวเตอร์แบบครบวงจรซึ่งช่วยให้การสื่อสารและการปฏิบัติการมีความต่อเนื่องแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีสัญญาณรบกวนสูง รถถัง T66 ยังสามารถบรรทุกลูกเรือได้สูงสุดถึง 4 นายพร้อมระบบกรองอากาศที่สามารถทำงานในพื้นที่ที่มีสารเคมีหรือฝุ่นละอองสูง นอกจากนี้ T66 ยังรองรับการติดตั้งระบบป้องกันแบบ Active ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธศัตรูก่อนที่มันจะพุ่งชนรถถัง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่รถถังสมัยใหม่ทุกคันต้องการ T66 ยังสามารถทำงานร่วมกับโดรนลาดตระเวนหรือหุ่นยนต์ทหารผ่านระบบควบคุมกลางทำให้สามารถใช้ข้อมูลจากหลายแหล่งเพื่อตัดสินใจได้รวดเร็วและแม่นยำ การเชื่อมต่อแบบเรียลไทม์กับหน่วยบัญชาการช่วยให้สามารถเปลี่ยนแผนยุทธศาสตร์ในระหว่างการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในแง่ขององค์การใช้งานภาคสนามจริง T66 ได้ผ่านการทดสอบมาแล้วในหลายประเทศทั้งในสภาพอากาศร้อนและหนาวจัด รวมถึงพื้นที่ที่มีฝุ่นหรือโคลนซึ่งแสดงให้เห็นถึงความทนทานและความพร้อมในการรบของรถถังรุ่นนี้ ในประเทศไทยมีการพูดถึงการนำ T66 มาใช้ในกองทัพเพื่อทดแทนรถถังรุ่นเก่าที่เริ่มล้าสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตชายแดนหรือพื้นที่ที่ต้องเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอนทางยุทธศาสตร์ T66 จึงเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำคัญที่กองทัพไทยกำลังพิจารณาอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้เนื่องจากความสามารถที่หลากหลาย ความทนทานและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าทำให้ T66 ไม่เพียงแต่เป็นรถถังสำหรับสงครามเท่านั้นแต่ยังสามารถใช้ในภารกิจช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นน้ำท่วมแผ่นดินไหวหรือการลำเลียงเวชภัณฑ์ในพื้นที่ที่รถทั่วไปไม่สามารถเข้าถึงได้ ในภาพรวมแล้ว T66 คือผลลัพธ์ของเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำ ผสมผสานความปลอดภัย ความเร็ว ความแม่นยำ และการปฏิบัติการร่วมที่ทันสมัย เหมาะสำหรับกองทัพยุคใหม่ที่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการรบแบบดั้งเดิมหรือสงครามไฮบริด รถถัง T66 คือคำตอบสำหรับอนาคตขององค์การป้องกันประเทศที่มั่นคงและยั่งยืนในยุคเทคโนโลยีแห่งการเปลี่ยนแปลง ขีดขีดขีด หากคุณต้องการเวอร์ชั่นที่ใส่คำหลัก SEO เพิ่มเติม หรือมีคำเฉพาะเจาะจงที่ต้องการให้รวมไว้ แจ้งมาได้เลยครับบอส